สวัสดีเพื่อนๆ Stop Bike ครับแล้วก็ป๋าชัยวังน้อยอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆ Stop Bike อีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เห็นบอกว่าเป็นเรื่องคาบูใช่ไหมครับป๋า
ครับผม
มันไม่จบใช่ไหม3ฤดู
<laughs> ก็มีน้องๆถามอะครับ
<laughs> ครับ
แต่เรา คือป๋าก็บอกแล้วว่าป๋าไม่ได้ยิงหรอกป๋าไม่อยากไปต่อเพราะว่าต่อปุ๊บ ถ้าเครื่องยนต์มันไม่ได้
ครับ
ยังไงมันก็จูนไม่ได้
อ๋อ
ครับ พอป๋าไปต่อปุ๊บก็กลายเป็นว่า ป๋าเหนื่อยอ่ะเหนื่อย
ผมยังจำได้เลยป๋าบอกว่า3ฤดูคือเครื่องยนต์ต้องสมบูรณ์ก่อน
ใช่ครับเครื่องยนต์ต้องสมบูรณ์ก่อน
ใช่ไหม
ก็คือทุกอย่างใหม่ละ
ครับเครื่องยนต์ต้องสมบูรณ์ก่อน
แล้วก็วัดกำลังอัด
ครับ
เน้นก็คือต้องมีกำลังอัดก่อน
ครับ
แล้วเครื่องยนต์สมบูรณ์
ครับ
มันก็จะเริ่มการจูนขบวนการจูนได้ใช่ครับ
ตรงนั้นแหละ อ๋ออันนี้มันเกี่ยวเนื่องวันนี้ในคลิปนี้คือก็เกี่ยวเนื่องกันใช่ไหมครับป๋าหรือว่า
เกี่ยวเนื่องกันครับแล้วก็ป๋าจะเทสของด้วยอะไรด้วย
อ๋อ
ในเมื่อน้องๆถามป๋าก็มาพูดทางนี้ดีกว่า
ครับ
มันเปิดโลกกว้างดี
ครับผม
เพราะว่าถ้าป๋าไปคุยตัวตัวเงี้ย น้องคนนั้นก็จะรู้แค่น้องคนนั้น
ครับ
ก็จะกลับมาอยู่ลักษณะเหมือนเดิม
ครับ
ก็คือหน้าที่ของคาบูทำอะไร
ครับผม
หน้าที่ของคาบูก็คือจ่ายน้ำมัน
ครับ
จากรอบต้น
อ่า
รอบกลางและรอบปลาย
รอบปลายครับ
รอบต้นก็มาจากนมหนูอากาศ
ครับผม
เพราะว่าคาบูมันจะปิด
ครับ
นมหนูอากาศจะเป็นตัวเลี้ยง
อืมอืม
เป็นตัวเลี้ยงเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดเครื่อง
ครับ
เข็มเร่งทำหน้าที่เปิดอากาศพร้อมน้ำมัน
อันนี้อะไรวะ ใช่ <laughs> โอ้โห
<laughs>
ดู โอ้โหโคตรเข็มเล็ก <laughs>
นมหนูอากาศก็จะมีหน้าที่จ่ายเชื้อเพลิง ในรอบต่ำ
ครับ
เหมือนเราตอนเราติดเครื่องอะเนาะ
โคตรนมหนูอะ ครับ
แต่ยังไม่บอกว่า
นี่
มันพอไม่พอ
ครับ
หน้าที่เอาหน้าที่ของเขาก่อน
ครับ
ก็คือเลี้ยงในรอบต่ำหนูอากาศ
โอ้ครับ
จะเป็นตัว เลี้ยงเครื่องในรอบต่ำเราเวลาเราติดเครื่อง
ครับ
พอกินไม่พอกิน
ครับ
แล้วต่อมาก็จะเป็นเข็มเร่ง
ครับ
เข็มเร่งเพราะเราเริ่มจะขี่รถละใส่เกียร์เริ่มจะขี่เร่งแล้วมันก็จะเกี่ยวกับหน้าที่ของเข็มเร่ง
ครับ
เข็มเร่งจะเป็นตัวเปิดน้ำมันละ
อา ครับ
เปิดน้ำมันกลางน้ำมันยกขึ้นมาน้ำมันท้ายก็จะทำงานในหลอดของเขา
เนาะ อาครับ ครับ
ก็คือ นมหนูอากาศเข็มเร่งและนมหนูน้ำมัน
ครับ ครับ
นมหนูน้ำมันไม่ได้ทำมาโม้
<laughs> เอาอากาศไปดูแค่เข็มแค่อากาศกับเข็มเร่งนี่ก็ว้าวแล้วครับ
ครับ แล้ว
อืม
เราก็มาดูเรื่องเครื่องยนต์ก่อน
ครับ
เครื่องยนต์ก็ทำผิดทำถูกไม่รู้อะ
ครับ
น้องๆต้องมีกำลังอัดก่อนแล้วก็ เช็คความเรียบร้อยอย่างเช่นลีด
ครับ
เช็คให้เรียบร้อยซีลเช็คให้เรียบร้อยเอาเป็นว่าเครื่องยนต์ฟิตใหม่แล้วกัน
ครับ อา
น้องมั่นใจว่าสมบูรณ์
อา
น้องมั่นใจว่าสมบูรณ์ลีดไม่รั่วซีลไม่รั่ว
ครับ
ลูกแหวนใหม่กำลังอัดผมมี
ครับ
ถึงจะเริ่มขบวนการจูนคาบูได้
ครับ
ไอ้นี่อีกไฟ
ไปอืม
เราก็ดูกระแสไฟซะหน่อยว่ามันเขียวเข้มไหมหรือมันแดงหรือมันหรี่เลยก็คือที่ปลายหัวเทียน
อืม ครับ ครับ
ถ้ามันหรี่เลยมันก็ไม่มีแรงที่จะระเบิด
ครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะจูนน้ำมันหนักๆได้
ครับ
ก็คือไฟมันน้อย
ครับ
โวลต์น้อยหรือคอยมันเสื่อมคอยมันเสียอะไรประมาณนี้
ครับ
ก็จะไฟดีเครื่องดี ก็จะมาเริ่มขบวนการจูนน้ำมัน
ครับ
ครับ เราเริ่มติดเครื่อง
ติดเครื่อง
ติดเครื่องถ้าเป็นรถโรงงานเนาะ
ครับ
มันก็จะ ดึงโช้ค
อาๆๆๆๆ
ดึงโช้คแล้วสตาร์ท 2-3 ทีกว่าจะติด
ครับ ครับ
แล้วก็จะมาเริ่มเบิ้ลคันเร่งเพื่อจะออกตัว
อืม ครับ
น้ำมันท้ายเลี้ยงพอ
ครับ
อันนั้นคือรถโรงงาน
ครับ
คือคุณถามรถโรงงานผมก็ตอบได้รถโรงงานหนูเบอร์อะไรผมตอบได้เลย <laughs> เพราะมันเป็นสเปคเดียว
<laughs> ครับผม
แต่พอเป็นรถแต่งโอ้โหทีนี้มันไม่ได้ครับ
มันไม่ได้เนาะมันหลากหลายมาก
กว้างสูงโค้งธนูโค้งสี่เหลี่ยม
ครับ
มันหลากหลายรูปแบบ
ครับ
องศาฝาก็เหมือนกัน
ครับ
มีผลครับ
อืม
ก็เข้าขบวนการจูนเลยละกันก็คือ น้องยนต์น้องทำเครื่องแล้วป๋าไม่สนหรอกว่าจะ
ครับ
สูงจะกว้างป๋าไม่สน
อืมไม่รู้อืม
น้องต้องมีกำลังอัดให้ป๋าก่อน 130ต้องมีกำลังอัดก็คือวัดกำลังอัดให้ได้ 130ถ้ามีกำลังอัด130น้องจูนได้แน่
ครับ อืม 130 อืม
เพราะมันจะต้องมีกำลังอัดติดเครื่องได้แน่นอน
ครับ
ในรถแต่ง ไม่ควรจะน้อยกว่านี้
อืม ครับ
หรือไม่ควรจะเกินให้สูงสุดเลยไม่เกิน 150ในขบวนรถบ้านเรารถ
อืม อืม
ที่เราขี่ได้น้ำมันปั๊มนะ
ครับ อืม
ทีนี้พอเราสตาร์ทเครื่องยนต์ปึ้ง
ครับ
นมหนูอากาศเราก็เปิดรอบครึ่งเลย ใส่นมหนูอากาศไป
ครับ
ทีนี้พอเราใส่นมหนูอากาศไป เดี๋ยวป๋าสอนเองก็จะมานับ1 ถึง 10กับป๋าอีก
<laughs>
<laughs> ป๋าผมนับ1 ถึง 10แล้วมันไม่ดับ มันเป็นบางคันครับเป็นบางคัน
<laughs> อาๆๆๆๆ
ถ้าสมบูรณ์จริงๆ แบบ จะพูดว่าไงอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าป๋า คือรถผมมันไม่ได้อ่ะดึงแล้วมันก็ไม่ดับดึงแล้วมันก็เร่งอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ ครับครับ
คือน้องยังไม่เข้าใจเรื่องการดูดของอากาศอ่ะ
ครับ
ป๋าจะไม่สอนตรงนี้แล้วกัน
อืม
เอาเป็นว่าน้องต้อง หนึ่งต้องติดเครื่องง่ายไม่เกิน2 ที ใส่
อาเอาง่ายๆเลยนะอาเอาง่ายๆเลย
เอาง่ายๆเลย ใส่เข้าไปเปิดอากาศรอบครึ่งนะ
ครับ
แล้วหนูอากาศใส่เข้าไป
อาเดี๋ยวมีคนถามว่า3ทีได้ไหม
ได้3 ทีก็ได้คือมันไม่ควรจะมากกว่านั้นไง
<laughs> ครับ
ถ้านมหนูอากาศมันเล็กเลยใช่ไหมเราสตาร์ทไปเนี่ย
ครับ อาสัก3ทีนะ
ไอ้นมหนูเราพูดถึงนมหนูเล็กนะ
ครับ
เราสตาร์ทไปเนี่ยมันจะมีแต่อากาศมีน้ำมันเลี้ยง
ครับ ครับ
เครื่องมันจะติดยาก
ครับอา
เราต้อง ไปดึงโช้คพอดึงโช้คนะเหมือนเราไปเร่งน้ำมัน
อาครับ ครับ
แต่นี้เราไม่พูดถึงโช้คละเราจะพูดถึงนมหนูอากาศเบอร์นมหนูอากาศ
อืมๆ อืมอา ครับ
ใส่เข้าไปเลยแต่ตั้งอากาศรอบครึ่งก่อนนะ
ครับ
ใส่เข้าไป เบอร์ ถ้าเป็นรถแต่งก็น่าจะ40อ่ะ
อากาศรอบ ครับ
น่าจะ40 40ไปแล้วอ่ะ
อา
ถ้าเป็นรถแต่งนะถ้าไปใส่38ใส่นะมันไม่พอหรอก
อาครับ
ไม่พอที่จะติดจะเลี้ยงเครื่องติดเครื่องยนต์
ครับ
ทีนี้ได้นมหนูอากาศแล้ว พอได้นมหนูอากาศปุ๊บเราก็ warm เครื่องซะหน่อยให้เครื่องมันอุ่นตัว
ครับ
ให้เครื่องมันอุ่นตัวให้มีอุณหภูมิซะหน่อย
ครับ
เราก็จะเริ่มทำการเร่งเครื่อง
อืม
เร่งเครื่องยนต์
ครับ
เครื่องยนต์ก็อย่างที่บอกนั้นได้หมดแล้วนะ130นมหนูอากาศได้แล้วนะ
อา ครับ
ก็จะไปเข็มเร่ง
อืม
เข็มเร่งเราก็จับ คันเร่งอ่ะ
ครับ
บิดสักครึ่งหนึ่งประมาณไม่ใช่อย่างนี้นะ
ไม่ <chuckles> ไม่ใช่สะบัดคันเร่งอย่างงั้นนะอา
<laughs> มัน คืออากาศกับน้ำมันมันวิ่งไม่ทันหรอก
อา ค่อยๆตามเงิน
ก็คือแบบ
เออปื๊ดปื๊ดปื๊ดอา
balance หน่อยเบิ้ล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 น่ะเราก็ลองขยับเข็มดู
ครับอาขยับ
ขยับเข็มให้มันเข้ากับมือเราเนี่ยมันจะมีร่องเห็นไหมเขาทำมาให้ขยับนะครับ
ครับ
เขาไม่ได้ทำมาให้มันเท่เนี่ย
อาเนี่ยๆๆๆๆ
เขาทำมาให้ตั้งขยับเนี่ย
โอ้โฮนี่ชัดมาก
ไม่ได้ทำมาให้มันเท่นะ
ชอบจริงๆเลย
มัน มีผลเลยครับ
ครับ
ก็คือให้มัน balance กับมือเรา
ครับ
พอมัน balance กับมือเราก็ไปดูที่นมหนูท้ายละทีเนี้ย
อืม ครับ
นมหนูท้ายจะรู้ได้ยังไงว่ามันพอ
ครับ
ก็อย่างที่ป๋าบอกนะเองมีกำลังอัดเครื่องยนต์ป๋าไม่รู้ว่าเองมาแนวไหน
ครับ
ท่อ
ครับ
ก็ไม่รู้
ไม่รู้อีกมันสเปกไหนอะอาครับ
จะรู้ยังไงจะให้มันพอ เร่งสุดมันต้องมีเสียงอ้อหน่อยๆโอ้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 ต้องมีเสียงอ้อคือน้ำมันเขาพอละ
อาๆๆๆๆๆ ครับ
เฮ้ยมันจะล้นแล้วมันจะพอแล้วจะล้นแล้วอย่างเงี้ยจะเข้าจะออกจะเข้าจะออกโอ้โอ้โอ้แล้วมันจะมีฝอยละอองฝอยหน่อยๆนั่นคือพอละแล้วน้องก็ไป
ครับ อืม อาๆ อืม อืม
test ได้เลย
อืมอืม
นี่คือคาบูเรื่องของคาบู
ครับ ครับ
แต่ทีนี้วันนี้ป๋าจะมาคุยเรื่อง ตอนนี้ป๋าก็ขายคาบูเนาะ
ครับ
ขายเรื่องจูนจบแล้วนะ
อาจูนจบแล้วนะ
<laughs> จบแล้วนะ
<chuckles> อันนี้แบบเมื่อกี้สรุปแบบย่อๆแล้ว
ย่อนะ
เออ
ทีนี้ป๋าก็จะมาคือตอนนี้ป๋าก็ทำของขายด้วยกล่องด้วยแล้วก็คาบูด้วย
ครับ อ๋อครับ
หลักการที่สอนก็คือหลักการเดียวกัน
ครับ
แต่คาบูมันมีลูกเล่น
อาลูกเล่นยังไงบ้างครับป๋า
มีลูกเล่นแล้วก็การซื้อขายกับป๋าจะมีการพูดคุย
ครับ
จะมีการดู สรีระของเครื่องยนต์ที่น้องใช้
ครับ
บุคลิกการคุยการใช้งานการขับขี่
อา
ป๋าถึงจะขายให้
อ๋อ
เฮ้ <laughs> ยป๋าถ้าถามทำไมผมซื้อคาบูป๋าถามครับ
อืมอืม
ผมไม่ขายซีซัว
อืม
ก็ คาบูเรามาดูกัน มันก็มีลูกเล่นของมัน
ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้มันก็พูดง่ายๆนะคาบูเทียม
ครับ
แต่มันมีลูกเล่นของมัน
ครับ
แล้วเราต้องมีความเข้าใจ
คาบูเทียมมีลูกเล่นอะไรบ้างอา
มันมีลูกเล่นนะ ครับ เดี๋ยวถึงบางอ้อ
เดี๋ยวถึงบางอ้อ
<laughs> นี่คือคาบู30 มิล
ครับ
ทั้งคู่ทั้งซ้ายทั้งขวา
อืม
30 มิลนะ
ครับ
นี่คือคาบู30 มิล ทั้งซ้ายทั้งขวา
อืม ครับ
ครับ แต่ให้สังเกตดีๆที่ลูกเร่งมัน
ลูกเร่งใช่ไหมครับอาจารย์เอ๊ยลูกเร่งใช่ไหมป๋าครับ อาๆๆๆๆดู
เห็นไหม โครงสร้างลูกเร่งมันเนี่ย
อาครับ
ตรงเนี้ย
ครับ ครับ
เนี่ยดูความกว้าง
ครับ
ซึ่ง ลูกเนี้ย30 มิลก็จริงมันสามารถที่จะ up ได้อีก
อ๋อ
up ได้ เนี่ยดูพื้นที่เห็นไหมเห็นพื้นที่ไหม
ครับ อาๆครับ
มันสามารถที่จะ up ได้อีก แต่เป็น30 มิลเหมือนกัน
ครับ
แต่การใช้งานไม่เหมือนกัน
อ้าวทำไมล่ะครับป๋า
เวนจูรี่อากาศมันต่างกันเยอะ
อ๋อ
ลูกเร่งก็ใหญ่กว่า
ครับ
ลูกเนี่ยลูกเร่งตรงเนี้ย เนี่ย ซ้ายขวาเนี่ย
ครับ
ใหญ่กว่าชัดเจนเห็นไหม
อาครับ
มันแรงดูดอากาศ มันมหาศาลกว่าชัดเจน
ครับ
เราคุยกันแค่1 มิลก็ตายแล้ว <laughs> นี่มันเยอะมาก
อื ม อืม
มันสามารถที่จะมีลูกเล่นไปได้อีก
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาซื้อกับป๋าป๋าจะถาม
อืมอืออ๋อๆๆ
ป๋าจะจู้จี้ เพื่อ จะขายลูกนี้ให้หรือจะขายลูกนี้ให้
ครับอ๋อ2สเปกอืม
สองสเปคครับ
ครับ
แล้วก็
อ๋อ
เอาเรื่องคาบูก่อน
ครับ
เร็วๆเนี้ยป๋าจะมีงานจะเคลียร์งานอีกประมาณ10 กว่าวัน
ครับ
จะเคลียร์งานให้โล่งแล้วป๋าจะไป test รถ
ครับ
ที่สนามไม่วังน้อยก็สนามไทยแลนด์เลย
ครับผม
test คือมันมีคือเราการออกเนี่ยเราต้องมีผลประโยชน์ทั้งหมด
ครับ
ก็คือหัดลูกชายให้ได้ขี่รถ
ครับ ครับ
อยากหัดลูกชาย ให้ไปอยู่ในวงการละ
ครับ
แล้วไปขี่รถด้วย
ครับ
นั่นคือหนึ่งประเด็นของ
2อาครับ
ก็คือป๋าจะไป test ของ
ครับ
เนี่ยของที่ป๋าขายนี่แหละ
เนี่ยแหละอืม จะได้เป็นข้อมูล
เพราะว่าของแท้คงไม่ต้องโฆษณาแท้ยังไงมันก็คือแท้ใครก็ไล่ได้
อาครับ ครับ
แต่ป๋าขายของเราก็จะไปดูบุคลิกการใช้งานการปรับจูน
อืม
อะไรของมันเนี่ยเพื่อที่จะมาเวลาขายจะได้คุยกับลูกค้าได้
จะได้ไปคุยได้ถูกตอนนี้ขายอยู่ราคาบอกได้ไหมครับป๋า
พันเดียว
1,000
ครับผม
อ๋อ นะครับ
แล้วก็มีอะไรมั่งที่จะป๋าก็คือหัดลูกชายให้ได้ขี่รถเอารถไปวิ่งจริงแล้วก็มี
ครับเทสของอืม
รถที่ป๋าจะต้องไปส่งงานภาคใต้เป็นเครื่องยนต์
อืม
open
ครับ
เป็นเครื่องยนต์ open เลยจะส่งงานภาคใต้
อืม
แล้วก็ หัดลูกชายขี่รถแล้วก็
เทสของอะเนาะอืมครับผมอืมเนี่ยครับ
test กล่องไฟ ครับ คือเรา test จริงเลย test บทของจริงเลยก็คือ
ครับ รหัสอะไรครับป๋า E
รหัส CWN
D <laughs> ครับผม
<laughs> อันนี้บอกเลย CWN ดีกว่ากล่องเดิม5ไม่ใช่500 รอบ
ครับผม
แค่เนี้ย
อ๋อ
ง่ายๆก็คือเหนือกว่ากล่องเดิมโรงงาน500 รอบ
ครับ
มีไฟตัดเหมือนกัน
อืมๆๆ
ถ้าน้องเค้นมันตัดครับ
อ๋อ
ทำไมป๋าถึงทำตัดแล้วทำไมไม่ทำไปเลยป๋ากลัวพังครับอยากให้น้องได้ใช้
อืม อ๋อๆ ครับ เนาะ กล่องราคาเท่าไหร่นะครับป๋า
850ครับ
850
ครับผม
ของไม่แรง
แล้วป๋าขายดีด้วยนะ
ราคาไม่แรงราคาไม่แรง
แต่ป๋าจะ test เพื่อให้มันได้เนื้องาน
อืม
ว่าเวอร์ชั่นของป๋านี่คือรถแข่งป๋าเลย ของใหญ่ของครบเลย
ครับ
เวลาต่อรอบมันเท่าไหร่
อืม
และอันเนี้ย มันทำเวลาต่อรอบได้เท่าไหร่
อื
เอาจริงๆในสนามเลย
ม ถามนิดนึงครับป๋ามี เขาเรียกว่าการันตี
ใช่ใช่ใช่
ของไหม อืม
มีการันตีให้
ครับยังไงบ้างครับป๋าครับการันตีของนี่ใช้กี่
ว่า ก็คือป๋ารับประกันให้2 อาทิตย์
ครับอ๋อ
เนี่ยป๋ารับประกันให้2 อาทิตย์
ครับ
การ test งานจากสนามจริง
ครับ
แต่ถ้า ก็คือป๋าคุยง่ายอ่ะ
ครับ
คือป๋าจะพูดว่าไง
แต่ แต่เบื้องต้นอะเราต้องคุยให้จบกันก่อน
ใช่ใช่ใช่ว่าเป็นงี้น้องตอบแบบนี้นะ
ครับ
ไฟแดชควรจะมีแบตเตอรี่นะอะไรเงี้ย
ครับ มันจะได้ไปในทิศทางเดียวกัน
ซึ่งทาง สิ่งที่ดีก็มีเพราะป๋าขายไปจำนวนเยอะมาก
ครับ ครับ
สิ่งที่น้องยังไม่เข้าใจป๋าก็ดูแลรับผิดชอบให้
ครับ อ
ป๋าไม่ได้ทิ้งเลย
ืมเอาล่ะครับเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ทักหาได้นะในเฟซป๋าชัยวังน้อยนะครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับครับ test ของ
ก็
test จริง test จริงๆเลยอ่ะ
ครับ
คือต่อรอบความอึดมันอะไรมันแล้วเราต้องปรับอะไรมัน
จะได้ ครับ ครับผม
ต้องปรับแบบไหนอย่างเงี้
ครับ
ยจะได้เข้าใจง่ายแล้วก็เวลาน้องเอาไปใส่ไปทำมันจะได้ง่าย
ม ครับผม
ครับ
โอเคก็ฝาก
อันเนี้ยก็ป๋าเรื่องคาบูก็เป็น30 มิล
ครับ
แต
อืม่
เวลาขายก็อย่างที่บอกป๋าจะเซาซีหน่อย
อาๆๆ
เพราะป๋าต้องเป็นคนตัดสินใจว่าจะเอาลูกไหนให้
ครับผมเอาล่ะครับก็ ฝากเอาไว้ให้กับเพื่อนๆที่มองหาคาบูอยู่นะครับก็มาอุดหนุนกันได้ครับลูกละ 1,000 บาทเนาะไม่แพงไม่แพงนะครับก็มี2สเปคนะครับ
ครับ ป๋าใส่รถแข่งป๋าเลย
ฮะ
รถแข่งป๋าที่แข่ง
อา อา
ปีก่อนนู้นน่ะ
ครับ
ไอ้แดดอะ2 คันเลยทั้งคันดำทั้ง
อืม ครับผมอ๋อ
คันฟ้าเลย
ครับผม
ก็คาบูนี่แหละครับลูกละพันนี่แหละ
เนาะนั่นแหละชุดเดียวกันนะครับแล้วก็กล่องไฟ800 บาทนะ
850
850 นะครับโอเค
ครับ
ก็มีของดีมาฝากเพื่อนๆ นะครับสำหรับป๋าชัยวังน้อยนะครับก็
<laughs>
ยังติดต่อได้ทางเฟซเหมือนเดิมเนาะหาของ
เหมือนเดิมครับ เฟซเดิม
ครับผมโอเคในวันนี้ก็ประมาณนี้ครับป๋าชัยวังน้อยเอาของดีๆมาฝากเพื่อนๆกันครับขอบคุณมากเลยครับป๋าครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ